ตอนสำนวนเปรียบเปรยของโนบิตะ นี่โนบิตะได้ยินหรือเปล่าโนบิตะ
เฮ้ยหนวกหูจังเลย
เอ้ยพอกลับมาถึงบ้านก็แต่นอนอย่างเดียวเลยนะ
อืม
ไม่อ่านหนังสือนะมันจะดีเหรอ
ดีดิ
อ้าวดียังไงเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หืม เออนี่มันอะไรอ่ะ
นี่ก็คือการไหลของเวลาขณะที่โนบิตะกำลังนอนเอกเขนกเวลาก็ไหลไปเรื่อยๆไม่มีการหยุดพักเลย
แล้วไงเหรอ
นายน่ะไม่รู้สึกเสียดายเวลาบ้างเลยหรือยังไงเล่า
ก็ไม่รู้สึกนี่
มีสำนวนว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองนะ
ฮะ เงินไหลมาเยอะแยะเลยทำไมเป็นแบบเนี้ยเอา จับไม่ได้จับไม่ได้นี่
เวลาน่ะเป็นสิ่งมีค่านะนายจะปล่อยให้มันเสียไปอย่างไร้ประโยชน์อย่างนั้นเหรอฮะ
อืม
เฮ้ย
เอา
จริงอยู่นะที่ว่าโนบิตะเป็นคนหัวไม่ดี
ยุย
แต่ก็เพราะอย่างนั้นนั่นแหละ นายจึงจำเป็นต้องตั้งใจอ่านหนังสือจริงมาก
หนังสือน่ะฉันอ่านแล้วไม่อยากเชื่อละสิ
เออ
อ่านเพื่อไปสอบวันนี้
แล้วผลเป็นยังไงบ้างเล่า
ก็อาจจะ0 คะแนน
จะ แม่
เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยอมเหนื่อยเปล่าอีกแล้ว ยังไงคนอย่างฉันก็
มืดมนจัง
ฮะเฮ้ย อะไรกันเนี่ย
คงรู้แล้วสินะว่าอารมณ์ของโนบิตะน่ะมืดมนแค่ไหนอ่ะ
อ้าวหายไปแล้วนั่นอะไรเหรอ
กระจกเปรียบเปรยน่ะ บ้านเรามีสำนวนว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองชีวิตมืดมนอะไรแนวนี้ใช่ไหมของวิเศษเนี่ยน่ะจะทำให้สำนวนเหล่านั้นสะท้อนออกมาเป็นรูปธรรมที่เห็นได้ด้วยตาเลยล่ะ
เออ ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่เลยอะ
เอา
ฮะ หมาจิ้งจอก
ฮะ
เฮ้ย โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
ฮ่าสำนวนจิ้งจอกดีปากที่แปลว่างงกับสิ่งที่เกิดขึ้นไง
เฮ้ยน่าสนใจดีแฮะ ขอยืมไปใช้หน่อยนะ
จะเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ของที่เอาไปไว้เล่นนะเฮ้ย
เปิดสวิตช์ทิ้งไว้ดีกว่าจะได้เห็นหลายๆแบบ
จะออกไปเล่นข้างนอกอีกแล้วเหรอ
นิดนึงครับ
เดี๋ยว
หนังสือไม่รู้จักอ่าน อยากจะเห็นผลสอบเทอมนี้จริง ๆ เลย
จะ
แม่พูดตั้งไม่รู้กี่รอบแล้วหัดอ่านหนังสือนะหาซะบ้างสิ พูดจนปากจะฉีกแล้วอ่ะ
แม่ครับ
โอ๊ยเจ็บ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 ปากจะฉีกแล้วโอ๊ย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  โอ๊ยเจ็บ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 ปากจะฉีกแล้วโอ๊ย
ตลกจังเลย
พอทีไปอ่านหนังสือได้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยปวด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 ในหัวไป หมดแล้ว
เอ้ย สำหรับโนบิตะมันเสียดแทงหูสินะ
เออใช่ปวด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 
โนบิตะโนบิตะ
โอ้ยคำเทศของแม่น่ะ น่าเบื่อเหมือนหมึกดองเลยอ่ะเอ้ย หรือว่า
ฮะหมึกดองจริงๆซะด้วยอ่ะ
เฮ้ย ป่านนี้แล้วจะอ่านหนังสือไปทำไมกัน
อารมณ์มืดมนมาอีกแล้ว
ง่ายโนบิตะ ฮะ ยังเป็นคนมืดมนไม่เปลี่ยนเลยนะ ช่างผิดกับฉันที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกวัน วันนี้จะได้ไปเดทกับไอดอลด้วยแหละ อะไร อะไรกันล่ะเนี่ย
คำโกหกสีแดง
คำโกหกสีแดง เอ้ยนี่มันเรื่องจริงนะฉันไปเดทกับไอดอลจริงๆนะ ไอ้ก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงยังไงเล่า
ไง สนุกกันจังเลยนะ
ฮะใจเย็น
ฉันกำลังจะไปฝึกยิงประตูพวกนายก็ต้องมาฝึกกับฉันด้วยนะรู้เปล่า
ครับ
ยิงดะดะยิง ฮะ เอาล่ะใครจะอาสาทำหน้าที่ป้องกันประตูเป็นคนแรกเอ่ย
เออ
เป็นอะไรไปซินิโอดูสงบเสงี่ยมผิดปกตินะวันนี้
เออจริงๆด้วย
ท่าทางซึมๆเหมือนแมวป่วยเลยนะ
เย้ย อ้าว ซึเนโอะขี้โกงนี่
เฮ้ยเรามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ ไม่รู้
เจออ้าว
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หมาจิ้งจอกอุ้ยนี่อุ้ยคือ
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรอ่ะ ช่วยไม่ได้โนบิตะแกเป็นโกให้ฉันละกัน
โดราเอมอนเล่นแทนที
เอ้ยเอ้ย ไม่เอาไม่เอาอย่าล้อเล่นนะเล่นเอง
น่า
มาเลยจะเตะแล้วนะ
เลยไม่เอา ฉันไม่เอาไม่เอาเอ้ย
เอ้ยมาแล้ว งานสุดเท้าเลย
ไป
เอ้ย
น่ากลัว
โดนอัดแน่
ของโลกยิงไอ้เจิบแหวะ
จ้า
เอ้ย
แต่ไม่โดน
อะประกาศครับอุ้ยเอาเราลิงมันตกมาได้ไงเนี่ยอะลิงจริงๆด้วยออกไปเนี่ยบ้าไงอะโอ้ยโอ้ย
เตะเท้าจะครูพลาดไงเล่า
เอ้ยอะ
ไปดีกว่าไป
เผ็ดเลยเผ็ดเผ็ดเผ็ดแล้ว
อะ
จริงสิเอาไอ้นี่ไปให้ชิซุกะดูดีกว่า
เอ้ย คลึกคลื้นสดใสขึ้นมาใช่นะนิสัยตรงไปตรงมาจริงๆเลยนะ
ชิซุกะจ๋า
สอบย่อยวันนี้นะ ฉันอาจจะได้ไม่ถึง 90 คะแนนก็ได้อะจ้ะ เด็กที่ซิงิคุงน่ะคงได้100เต็มอีกแน่ๆเลย นึกอยู่แล้วเชียว
เด็กคิดตรงนี้
จะอ๋อ
ฉันและอิจฉาคนหัวดีจริงๆเลย ไม่หรอกไม่หรอกนี่เรียกว่าเก่งมากๆแล้วล่ะ
คุยกันกระจุงกระจิ๋งเชียวนะ
อ้าวโนบิตะ
โอ้ยร้อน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 อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ร้อน
โนบิตะ อะไรกันเล่าโอ้ยอิจฉาเป็นฟืนเป็นไฟเลยอะ โนบิตะไม่เป็นไรใช่ไหมะ
ไม่เป็นไรที่ไหนกันเล่า
อ้าวเอ้ย
พอลองคิดดูแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่ชิซุกะจะชอบเด็กคิซึมิ หมอนั่นทั้งหัวดีเล่นกีฬาเก่ง นิสัยอ่อนโยน เทียบกับคนอย่างฉันแล้ว
โนบิตะ นี่คงจะเป็นสำนวนสิ้นหวังถึงก้นบึ้งนะ
อ๋อเหรองั้นเหรอ โดราเอมอน
อ๋อ
รู้สึกว่า ร่างกายมัน หนักมาก
อ๋ออันนี้นะคงจะเป็นสำนวนขาแข็งเหมือนหินน่ะ เฮ้ยชักจะมืดมนลงทุกทีแล้วแฮะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดขนาดตั้งใจแล้วนะ ยังไงคนอย่างฉันก็ ทำไมโลกมันมืดมนอย่างนี้
อย่ามัวพูดไร้สาระเลยนะกลับบ้านกันดีกว่าโนบิตะ ไปเร็วเข้า
ไม่ต้องเข้ามาอย่างโดราเอมอนเนี่ยไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกของฉันหรอก
อ๋อ
เรื่องความเศร้าที่เหมือนกับใจจะขาดเป็นเสี่ยงๆแบบนี้ ยาย
เอ้ยอย่านะอย่านะนี่ใจเราจะขาดเป็นเสี่ยงๆจริงๆนะ
ทำไงดีอะ
เนี่ย
อย่า
ใครกันที่กำลังโวยวายอยู่ในความมืดตรงนั้นน่ะ
คุณครู
อ๋อเสียงแบบนี้โนบิตะเหรอ เจอได้จังหวะพอดีเลยครูมีเรื่องจะบอกกับเธอนะ
คงจะโกรธเรื่องที่ผมทำคะแนนสอบได้ไม่ดีตามเคยสินะครับ
เฮ้โกรธเหรอเธอคิดว่าได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะ
0ใช่ไหมครับ เพราะคำตอบที่ผมมั่นใจว่าถูกสุดท้ายมันก็ผิดหมดทุกทีเลย
ไม่หรอกคราวนี้นะเธอไม่ได้ตอบผิดเยอะขนาดนั้นหรอกนะ
เฮ้
แล้วได้กี่คะแนนเหรอครับ
ได้65คะแนนตั้งใจอ่านหนังสือดีมากนะ
จ้า เฮ้ย
65 คะแนนเหรอ
แสงแห่งความหวังครับ จะเอาฮะ
อ้าวโนบิตะ เป็นอะไรไปอ่ะ
คุณครู เขาดีใจเหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะครับ
งั้นเหรองั้นก็ดีแล้วล่ะ
โนบิตะ
ส่วนนี้ก็คือ <laughs> ฝีเท้าบรรเลงเสี ยงสินะ
ดีใจด้วยนะ
ดอกบ๊วยบานเต็มที่แล้วล่ะ สวยจังเลยเนอะ
อืม
ใกล้ฤดูใบไม้ผลิแล้วสิ
เออเออ
เอ๊ะ
อ่า
ฮะ
เฮ้ย
มีบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา เสียงฝีเท้าใหญ่โตมากเลยด้วย
อะไรกันน่ะ
ฮะ หืม
เออเออ
อะไรกันน่ะ ไม่เห็นมีตัวเลย
เออ
มาแต่เสียงอย่างเดียว
เออ